สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้ผม มาเฮ็ด แกงแซ่บๆครับพี่น้องครับ แกง ดอกแค ใส่หมากน้ำเต้า ใส่กุ้งสดแซ่บๆครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นเนาะพี่น้องเนาะผมก็มาล้างทำความสะอาดหมากน้ำเต้าเฮานะครับผมก็มาหั่นชิ้นงามๆครับพี่น้องครับล้างดีๆแล้วพี่น้องครับกับดอกแคพี่น้องครับ ก็มาตำใส่เครื่องนี่แหละครับพี่น้องครับเครื่องผมก็มีหมักพริกแดงตะไคร้หอมแดงกระเทียมครับตำมันแหลกๆครับพี่น้องครับเสียงตำกระดังโป๊กปักปักบู๊ยพี่น้องครับแต่แซ่บหลายครับจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะผมก็มา บี ปลาทูเอาแต่เนื้อมันพี่น้องครับเดี๋ยวก้างมันสิคาคอเฮาพี่น้องเนาะเฮาก็บีแต่เนื้อแล้วก็มาตำปกปักปกปักบู๊ยพี่น้องครับซ้ำตำอยู่ไร่อยู่นาบ้านเฮาล่ะพี่น้องครับนี่ครับเป็นกุ้งสดกับปลาหมึกที่ผมเฮ็ดไว้ล่ะพี่น้องครับแต่ว่าผมก็สิใส่แต่กุ้งสดล่ะพี่น้องครับ จากนั้นเนาะพี่น้องเนาะผมก็มาเทน้ำลงให้มันสีสมควรจักหน่อยกะว่าสิ ให้พี่น้องซดนำกันแซ่บๆกินนำกันครับใส่จัก ขอนหม้อจักหน่อยพี่น้องครับเก็บเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ ที่เฮาตำไว้พี่น้องครับเครื่องเฮาครับตำใส่ปลาทูไว้เฮาก็มาตักใส่นะครับน้ำเดือดบุบบับบุบบับบู๊ยพี่น้องครับเฮาก็มาบี้ให้มันเข้ากันคนโคเลโคเลเข้ากันกับน้ำครับเครื่องมันก็คล้ายกันกับ น้ำยาข้าวปุ้นล่ะพี่น้องครับแต่ว่าเสียอย่างหนึ่งมันบ่มีอันกระชายพี่น้องครับจากนั้นเราก็มาใส่ผงชูรส ใส่เกลือ ใส่รสดี ใส่ปลาแดกส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับเครื่องครัวเครื่องสวนบ้านเฮาพี่น้องครับบู๊ยพี่น้องครับเสียงคนโคตรหม้อดังโคตรคาดโคตรคาดแล้วพี่น้องครับจากนั้นเราก็มาใส่หมากน้ำเต้าหรือว่าหมากนาวล่ะพี่น้องครับแล้วแต่ผู้สิเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะเราก็มาใส่ให้มัน เบิดล่ะพี่น้องที่เราเฮ็ดไว้พี่น้องครับบู๊ยหมากน้ำเต้าพี่น้องครับขาวจูนพูนเขียวองตรงดีดีพี่น้องครับเป็นตาซดหอมๆหวานๆแต่น้อพี่น้องครับเบิ่งนะครับ น้ำเดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ้ยจากนั้นผมก็มาใส่น้ำตาลจักหน่อยพี่น้องครับพอให้มันมีกลิ่นหวานๆนิดนึงพี่น้องครับแล้วแต่พี่น้องสิใส่นำเนาะจากนั้นผมก็มาใส่กุ้งพี่น้องบุ้ยกุ้งเฮากุ้งสดตัวใหญ่ๆพี่น้องครับกินแต่เนื้อมันบุ้ยกินกับข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องครับจ้ำน้ำพริกผงซะแล้วบุ้ยเฮ็ดสีส้มจักหน่อยแต่แซ่บหลายเว้ามาน้ำลายไหลพี่น้องครับจากนั้นเราก็มาใส่ดอกแคล่ะพี่น้องครับเบิ่งดอกแคพี่น้องโอ้ยจะมันงามหลายพี่น้องครับใส่ส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับเฮ็ดส่ำนี้พี่น้องก็กินอิ่มนำกันล่ะพี่น้องครับ พี่น้องมีความคิดจั่งใดก็คอมเมนต์มาหาบ่าวกำธรได้เลยครับเด้อพี่น้องครับ ว่าเฮ็ดแล้วมันสิแซ่บบ่ พี่น้องได้เฮ็ดนำกันแล้วสิแซ่บ แซ่บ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 คือกันบ่น้อพี่น้องเนาะ มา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 เด้อพี่น้องครับ มากินนำกันครับ มาใส่ลูกโดด พริกแดงใจวายงามๆ ให้สีสันมันสวยๆ พี่น้องครับ นี่แหละครับ แกงดอกแค ใส่หมากน้ำเต้า ใส่กุ้งสด แบบบ้านๆ แบบอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ เป็นตาแซ่บหลายพี่น้องครับ มามามาเด้อพี่น้องครับ สุดท้ายก็มาใส่ผักอีตู่ล่ะพี่น้องครับ เบิ่งนะครับ เขียวองตง น้ำเดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ้ย พี่น้องครับ เป็นตาแซ่บตาแซ่บครับ ผมก็ว่าสิกินแซ่บๆ สู่พี่น้องกินนำกัน สู่พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากพี่น้องกดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจให้ผมด้วยเด้อครับเด้อ